สวัสดีครับผมบ่าวพัดคนเดิมครับผมหาพี่น้องครับผม สำหรับในคลิปนี้ บ่าวก็จะมาสรุปนะครับผมแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องครับผมโค้งสุดท้ายแล้วบ่าวก็จะมานำเสนอนะครับผมเนาะมาสรุปให้เบิ่งกันนะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเนาะอ่าโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับแนวทางที่บ่าวได้ลงไว้ให้พี่ให้น้อง เอาไว้ไปเบิ่งกันแล้วนะครับผมเนาะโค้งสุดท้ายสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยก็มีอยู่สามชุดเด้อพี่น้องเด้อจริงๆก็มีอยู่สองชุดนั่นแหละครับผมเนาะเนี่ยที่บ่าวลงให้ประจำประจำครับผมเนาะอ่าชุดนี้ก็เดินดีเด้อพี่น้องเด้อมีงวดหนึงบ่เข้านะครับผมเนาะนี่ละ สูตรนี่ละที่สร้างชื่อให้บ่าวพัดครับผมเนาะเออแล้วก็อีกสูตรหนึงครับผมนี่งวดที่ผ่านมาก็สี่เก้างวดชุดที่เข้าสี่เก้าครับผมเนาะนี่งวดชุดนี้ก็เข้าศูนย์หกครับผมเนาะแล้วอีกตัวเด่นนะครับผมเด่นล่างวิ่งล่างตัวเดียวก็ ชุดหนึ่งครับผมเนาะนี่แหละครับผมทั้งหมดนี่ก็ยี่มีสามจุดที่บ่าวลงให้ดีๆนะครับผมเนาะอ่าบางคนก็ว่าขึ้นหลายชุดหลายแนวทางแถวว่าซั่นมันก็เป็นชุดล่างกับชุดบนผมลงให้เป็นประจำนะครับผมเนาะเอามื้อนี้ก็สามารถสรุปโค้งสุดท้ายให้เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้ออ่าผู้ลางคนก็ยังบ่ทันได้เห็นนะครับผมเนาะแต่ว่าใบนี้ผมลงให้เบิ่งให้แล้วครับผมเนาะนี่ใบนี้ผมเฮ็ดคร่าวๆให้ลงลงไว้ให้เบิ่งแล้วนะครับผมเนาะสำหรับ ร้อยบนนะครับผมเนาะร้อยบนก็จะมีศูนย์มีเจ็ดมีแปดมีเก้าเห็นบ่ครับผมเนาะจริงๆแล้วเลขมันก็มีอยู่สามศูนย์ สี่ศูนย์ หนึ่งสี่ สองสี่นี่แหละครับผมเนาะเนี่ย บ้านนี้ผมเอาหลักร้อยมาลองใส่ให้เบิ่งงวดนี้นะครับผมเนาะได้ศูนย์ สาม นะครับผมมีศูนย์มีเจ็ดมีแปดมีเก้านะครับผมสำหรับหลักร้อยนะครับผมเนาะนี่เห็นบ่ครับผมสามศูนย์ สี่ศูนย์ หนึ่งสี่ สองสี่นี่ผมเฮ็ดไว้แล้วแต่ว่าตัวเน้นก็อยู่ประมาณนี้แต่ว่าบ้านนี้ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะสามารถสรุปให้เบิ่งกันอีกที่นึงครับผมเนาะว่าพี่น้องจะมักนำผมบ่นะครับผมบ่าวจะเฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอามาเฮามาเบิ่งกันนะครับผมเนาะสำหรับโค้งสุดท้ายบ่าวจะเขียนให้เบิ่งดีๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่พี่น้องจะมักเด้อพี่น้องเด้อนี่ละสามชุดนี่ละพี่น้องเลขทั้งเบิดนะครับผมเนาะที่บ่าวลงให้ทุกงวดก็สิมีอยู่สามชุดนี่นะครับผมเนาะอ่าชุดนี้เห็นบ่นี่ชุดนี้ได้หนึ่ง สี่ เก้า สามนะครับผมเนาะหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ สามนี่หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้ามาชนอยู่เด้อชนหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่นะครับผมเนาะชนเลขหนึ่งอยู่ครับผมเนาะหนึ่ง สี่อยู่ครับผมเนาะเอาบานนี้มาสรุปกันพี่น้องผมจะมาสรุปให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาว่าพี่น้องมันจะถือใจพี่น้องกันมันมันจะถือใจพี่น้องบ่นะครับผมเนาะเอามามาเบิ่งกันสำหรับ วันนี้พี่น้องเนาะโค้งสุดท้ายครับผมเนาะอ่า โค้งสุดท้ายครับผมเนาะโค้งสุดท้ายที่พี่น้องเด้อ โค้งสุดท้ายแล้วถ้าผู้ใดยังบ่มีแนวทาง นะครับผมเนาะ อยากจะได้แนวทางของบ่าวไปลงทุนหรือเอาไปไว้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ลองเบิ่งครับผมเนาะโค้งสุดท้ายนะครับผมเนาะ ขออนุญาตนะครับผม โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยได้อพี่น้องเด้อ รัฐบาลไทยนะครับผมเนาะ งวดวันที่สิบหกกันยาครับผมเนาะสิบหกกยหกเจ็ด เอาพี่น้องมาเบิ่งกันบาดนี้ว่าผมจะให้เบิ่งตัวใดครับผมเนาะ ส่วนเด่นบนนะพี่น้องเด้องวดนี้เด่นบนนะครับผมเนาะเด่นบน เด่นบนนะครับผมเนาะมันจะมีอยู่สามตัวนั่นแหละ ที่ผมเห็นเบิ่งมีอยู่สี่ตัวนะศูนย์หนึ่งสามสี่ชุดนี้เด่นบนเด้อพี่น้องเด้อเด่นบนนะครับผมเนาะเห็นกันบ่ครับผมเนาะ เด่นบนผมให้หนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งสามสี่เด่นบนครับผมตัวเด่นได้แท้เลขวิ่งเด้อพี่น้องเด้อวิ่งผมเอาตัวนี้ครับผมเนาะ วิ่งผมเอาศูนย์ตัวเดียว นะครับผมเนาะสำหรับเลขวิ่งบนเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งบนนะครับผมเนาะ เนี่ยเลขวิ่งบนก็อยู่ประมาณนี้พี่น้องเด้อวันนี้จับคู่ ผมจะเอาแบบนี้ นะครับผมพี่น้องเบิ่งเด้อ จับคู่สองตัวก่อนนะพี่น้องเนาะสองตัวผมเด่นศูนย์เด้อพี่น้องเด้อผมจะเอาสามศูนย์ สี่ศูนย์ นะครับผมเนาะแล้วก็สี่สาม สามสี่ครับผม นี่นะครับผมเนาะตัวเด่นของผมเด้อพี่น้องได้มีอยู่สามหางครับผมเนาะหนึ่งนี่ผมเอา หนึ่งนี่ผมจะไว้เป็นลงรางครับผมเนาะเพราะว่ามันมันเด่นหนึ่งมานะครับผมเนาะมันมาเข้ากับชุดเด่นเด่นหนึ่งตัวนี้ครับผมเนาะนี่ หนึ่งตัวนี้ผมจะไว้เลขล่างครับผมเนาะเลขบนผมเอาผมจะเอาอยู่สามตัวนี่ครับผมเนาะอ่านี่ครับผมส่วนสามตัวชุดสามตัวเนาะพี่น้องเนาะสามตัวผมก็จะตามนี้ได้อพี่น้องเด้อผมจะเอาศูนย์ ผมจะเอาชุดศูนย์นี่ครับผม เนาะผมมักศูนย์ นะครับผมเนาะผมมักศูนย์เจ็ดแปดเก้านี่ผู้ใดมาเก่าไปใส่ก็ได้ได้อพี่น้องเด้อ นะครับผมเอาไปไว้ลักลอยนะครับผมเนาะ ไปไฟลักลอยได้พี่น้องได้มีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีศูนย์แต่ว่าผมจะเอาศูนย์ตัวนี้งวดนี้ครับผมเนาะลองเบิ่งครับผมเนาะ อาจจับคู่กับคิว ศูนย์สามศูนย์ครับผมเนาะ ศูนย์สี่ศูนย์นะครับผมเนาะเนี่ยแล้วก็ศูนย์ สามสี่นี่แหละครับผมสามหาง แล้วพี่น้องเนอะสามหาง อย่างละสามหางบนสามตัวสองตัวครับผมเนาะนี่อย่างละสามหางเด้อพี่น้องเด้อบานนี้เด่นล่างบานนี้ ล่าง ล่างผมจะเอาอันนี้มันชุดบนเนาะตัวนี้ได้อนี่บ่ผมมาใส่ชุดบนเนาะชุดนี้ชุดนี้ครับผมเนาะ ชุดล่างผมจะเอาชุดนี้พี่น้อง นี่เอาตัวนี้แต่ว่ามันก็มาบนบ่อยที่สุดได้พี่น้องเนาะนี่มาบนตลอดอยู่ แต่ว่ามันมาถึกหนึ่งไหมมันมาเด่นหนึ่งไหมผมก็เลยคิดว่าเหี่ยวลงล่าง นะครับผมเนาะลองเบิ่ง หรือว่าพี่น้องเอาไปใส่ล่างใส่บนกันก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนี่มาแต่ว่ามันมาบนตลอดอยู่พี่น้อง นะครับผมเนาะแต่ว่าชุดนี้นี่มันมันมาบนแน่ล่างแน่เห็นบ่งวดที่แล้วมันมาล่างเนาะสี่เก่าเนาะพี่น้องเนาะเอองวดที่ก่อนหน้านั้นมันก็เข้าอยู่บนสามตัวนะครับผมเนาะตัวบนเนี่ยล่ะเอางวดนี้ก็เลขบ่หลายหางก็ไปสลับเอาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะบนแน่ล่างแน่สละนะครับผมเนาะเอาเด่นล่างบาดนี้ครับผม เด่นล่างผมจะให้ชุดนี้แหละ เด่นล่าง เด่นล่างนะพี่น้องได้เห็นบ่ครับผมเอาเด่นล่าง เด่นล่างครับผมเนาะ มีหนึ่ง มีสองมีสี่ มีห้าครับผมเนาะสี่ตัวคือเก่า เลขบ่หลายตัวเด้อพี่น้องเด้อก็มีแค่ชุดบนชุดล่างผู้ลางคนผมไปลงในเพจกะ ว่าคือหลายตัวแถว่าซั่นคือหลายชุดแถว่าซั่นมันก็บ่หลายชุดดอกครับผมเนาะผมก็ลงเฮ็ดให้หลายเฮ็ดให้เบิ่งเบิ่งหลายๆเทื่อซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะเออเนี่ยชุดล่างให้ เด่นล่างมีหนึ่งมีสองมีสี่มีห้าอ่าวิ่งวิ่งเด้อเด่นแท้ๆวิ่งเด้อครับผมเนาะนี่ล่ะเอาตามสูตรเนาะครับผมเนาะสูตรมาแบบใดเขียวแบบนั้นเด่นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ล่างตัวเดียววิ่งวิ่งล่างตัวเดียวหนึ่ง นะครับผมเนาะผู้ใดมาเก่าไปเด้อพี่น้องเด้ออันเป็นแค่แนวทางกับเบิ่งเอานะครับผมเนาะ จับคู่บาดนี้พี่น้อง จับคู่กัน นี่ละเขียวหนึ่งสี่ นะครับผมเนาะหนึ่งสี่ หนึ่งห้าครับผม แล้วก็สองสี่ สองห้า หนึ่งสองนี่มีบ่เนี่ยเอาหนึ่งสองนำครับผมผู้ใดมักบ่ ว่าเป็นตาออกยากอยู่หนึ่งสองนี่ผมบ่เอาดอก นะครับผมเนาะ ที่ผมมักแท้ๆแบบนี้เด้อผมจะบอก ผมบ่มักหลายดอก หนึ่งห้าก็เป็นตะมายากอยู่เนาะ เออเอาพี่น้องเบิ่งเอามักตัวใดครับผมอยู่ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ เด่นล่างนี่แหละครับผมเนาะ ตัวเดียวขึ้นหนึ่งพี่น้อง ตัวผมมักที่สุดผมสิบ่เอาหลายหลายหางงวดงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อผมสิบ่เอาหลายหางดอกมาตัวอื่นก็อย่ามันแต่ว่าผมสิเอาตัวนี้ ล่างกับบนผมก็สิใส่ล่างใส่บนไว้นำ นะครับผมเนาะ หรือว่าหรือว่ามันสิมาหนึ่งสามบ่ หนึ่งสามเลขนายกเป็นตามาบ่พี่น้องสามหนึ่งเนาะ สามหนึ่งเป็นตามาบ่ ครับผมนี่เด่นล่างก็อยู่ประมาณนี้ผมจะเอาสองตัวนี้ละเนาะเอาพี่น้องเนาะ สุดล่างเด้อผมจะเอาส่วน นี่ละ ผมจะเอากันซองไว้นำเทื่อนึงมันบ่ผ่านนะครับผมผ่านผ่านก็สิผ่านอยู่ตรงนี้ประมาณอยู่นี่ผมจะเอาสองคู่เน้นๆนี่ละถ้าเป็นผมเด้อพี่น้องเบิ่งเอาถ้ามักตัวอื่นก็เอานำก็ได้ครับผมเนาะเออมาสรุปให้พี่น้องเบิ่งเทื่อไม่เทื่อถูกใจพี่น้องถ้าถูกใจก็เอาไปลองเอาไปลงทุนกันลองเอาไปเสี่ยงโชคกันก็ได้เด้อ ก็สำหรับเลขของบ่าวครับผมเนาะเออชุดสามตัวบน บนนี่ผมก็สิเอาเบิดเด้อพี่น้องผมบ่ผมบ่ผมบ่ตัด เพราะว่าเสียดายมักมันมีแต่ตัวสวยๆนะครับผมเนาะ นี่เพราะมันตรงกับเลขวันอาทิตย์พี่น้อง เลขวันโอ้เลขวันจันทร์เนาะเลขวันจันทร์ นะครับผมสถิติเลขวันจันทร์เห็นบ่ เลขวันจันทร์งวดที่งวดงวดก่อนนั้นมันห้าศูนย์สองแม่นบ่ครับผมเนาะนี่ศูนย์นี่ บ่แน่นะครับผมเนาะ ห้าศูนย์สองนี่ครับผม นี่ศูนย์สี่ศูนย์สอง บ่แน่เด้งวดนี้มันมันมันมาโดนแล้วงวดนี้มันมาหกมามาศูนย์แล้ว นะครับผมนี่วันอาทิตย์วันอาทิตย์มันมาศูนย์แล้วนี่ วันจันทร์เมื่อนี้มันบ่แน่อาจจะมาศูนย์อีกนะครับผมเนาะจะไว้เป็นศูนย์ยัง นะครับผมบ่แน่ล่ะครับผมเอานี่ล่ะเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอา มักบ่พี่น้องมักสุดใดเด้อเนี่ยลองเบิ่งเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันถ้ามักนำบ่าวเด้อพี่น้องเด้อเลขสวยอยู่ครับผม เลขงวดนี้นะครับผมเนาะ ผมว่าบ่แน่เด้จะได้สามตัวพุ่นละนี่ผมส่ง เอางบหน่อยบ่ครับผมสำหรับงบหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่างบงบหน่อยผมจะให้ตัวนี้เอาตัวนี้ล่ะเอาเข่งๆกันไปโลด ได้ก็ได้นะพี่น้องเนาะนี่ตัวเดียวเลย นะครับผม ตัวเดียวเลย ตัวเดียวเลยนี่ แคนๆไปโลด ได้ก็คือได้เสียก็คือ เสียไปโลดเอาสองตัวไว้นำเอาสองตัวไว้นำซั่นเอาหนึ่งสี่กับสองสี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะ สำหรับงบหน่อยเห็นบ่ครับผม งบน้อยเนาะ ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อมักบ่ครับผมเนาะงวดนี้ นี่ล่ะผมมาสรุปให้เบิ่งแล้วโค้งสุดท้ายนะครับผมเนาะเออบ่รู้ว่าจะเป็นจังไดล่ะ ครับผมเห็นบ่ครับผม อืม ขออภัยหลายๆพี่น้อง ซูมหลายโพด เอาตามนี้พี่น้องครับผมเนาะเบิ่งเอาพิจารณาเอาเด้อครับผมเนาะ กะทุกแนวทางทุกตัวเลขมันก็มีเข้ามีหลุดพี่น้องครับผมเนาะอ่าทุกการลงทุนก็มีความเสี่ยงให้พี่น้องพิจารณาเอาหลายๆครับผมเนาะเออพี่น้องมักมักเอามักตัวใดพิจารณาเอาหลายๆนี่แต่สำหรับผมมักที่สุดคือมักตัวนี้แหละ ตอนจะมาบ่เท่านั้นล่ะพี่น้องเนาะ เออสวยทุกตัวพี่น้อง ตัวบนนี่สวยทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อ สวยทุกตัวพี่น้อง ทิ้งบ่ได้พี่น้องครับผม ถ้ามาก็คือมาโลดถ้าบ่มาถ้าบ่มีศูนย์ก็คือ เบิดสภาพเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอามักศูนย์จัดศูนย์ไปเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับผมสำหรับโค้งสุดท้ายนะครับผมเนาะรัฐบาลไทยงวดสิบหกกยหกเจ็ดพี่น้องครับผมเนาะตามนี้นะครับผมเนาะเลขที่บ่าวมาลงให้ ประจำครับผมเนาะเลขที่บ่าวมาลงให้ในคลิปนะครับผมเนาะก็อยู่ประมาณนี้พี่น้องครับผม อ่าผู้ลางคนก็ว่าหลายสุดหลายแนวทางมันบ่แม่นครับก็สุดเดียวนั่นละสุดเดียวนั่นละผมเฮ็ดไว้ให้ มีอยู่สามชุดนั่นแหละผมก็ทยอยลงให้เบิ่งย่านคนบ่เห็นเนาะครับผมตอนนี้เพจกระโดดปิดไปแล้วครับผมเพจบ่าวพัดคนเดิมนะครับผมเนาะอ่าก็ บ่ได้เฮ็ดเพจแล้วครับผมเนาะเอาตามนี้พี่น้องครับผมเนาะก็เบิ่งเอานะครับผมพิจารณาเอาเบิ่งไว้เป็นแนวทางเป็นข้อมูลเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันเด้อพี่น้องเด้อธรรมะของบ่าวก็ลองเอาไปจัดไปนั้นกันเบิ่งครับผมเนาะสำหรับโค้งสุดท้ายเวลารัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตามนี้พี่น้องครับผมเนาะเอาแคปหน้าจอไว้เบิ่งเป็นแนวทางกันโค้งสุดท้ายแล้วนะพี่น้องเนาะเออนี่ล่ะมาลงให้พี่น้องเอาไว้เบิ่งกันถือบ่ถือเขาว่าเขาจังไดก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเออมันเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะพี่น้องเด้อผมก็บ่รู้จักผมก็บ่แม่น อาจารย์เด้อพี่น้องเด้อก็เฮ็ดตามสูตรคำนวณมันพี่น้องครับผมเนาะอ่ามาจังไดผมก็มาลงให้แบบแบบนั้นนะพี่น้องเนาะ เอาตามนี้พี่น้องขอให้พี่น้องโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผมสุขๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อสามตัวสองตัวตรงๆครับผมเนาะอ่าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับผมเนาะเอาตามนี้พี่น้องครับผมสุดท้ายนี้ก็ ลำลำเรื่อยกันทุกผู้ทุกคนมันๆในเฮงปังๆเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เจอกัน นั่นละผมก็บ่ค่อยได้ทำคลิปดอกพี่น้องเนาะอ่าก็พุ่นละโค้งสุดท้ายงวดหน้าพุ่นละค่อยว่ากันใหม่ก็ทยอยลงคลิปให้พี่น้องคลิปสั้นคลิปเรียวไว้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะเอาตามนี้พี่น้องครับผมขอให้โชคดีทุกผู้ทุกคนครับผมเนาะอ่าอยู่ดีมีแห้งกันได้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับผม